แล้ว ได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เอาหมด เดี๋ยวบ่ได้ เจอตัวใหญ่จะคอ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะเข้ามาให้จ้า
นี่
แกง แกง
แกงนั่น
โอ้ ลาบ
เออ อันนี้ลาบเด้
เสร็จ เสร็จว่ะ
โอ้ย
กะทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบคำปันบ่าวลาหู่คือเก่าแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดหยังเนาะ ทางเขาเนาะ <laughs> โอ้ บ่สบาย นี่ มาลักกินตุปลานี่
มาลักปลา มาลักปลา
นี่
มาลักปลา
มาลักปลาอยู่น้องหัวหน้า
แล้วเด้อป้า อาแม่เด้อป้าเว้ย อาแม่จะนี่ เจเว โยเวของงาจัดถอจ้าตัวเจมาแล เอาเบอร์ยากะแกงแล้วกูแลกูแซ่แล้วกูติดตาม นี่ บรรยากาศอยู่หนองปลาเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาเบิ่งเนาะ หนองปลา มันจะมีอยู่บ่ปลานี่ เมื่อกี้เขาให้อาหารเนาะ มันจะมากินอยู่บ่นี่ ปลานี่อยู่นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเนาะ สิได้อยู่บ่ตัวปลานี่ ก็ถ้าติดตามรับชมมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่ อู้ นี่ ให้หาหมูไว้นะ เอาไว้ไว้ เฮ้ย บ่แม่นจ้านี่ ปอเสี่ยว เฮ็ดไปจ้านี่แม่ ได้อยู่อ่ะ <laughs> นี่ให้เขาลงก่อนเนาะ เดี๋ยวก็สิลงทางหลัง ให้เขาเบิ่งก่อนว่าสิได้อยู่บ่ ให้เขาจับบ่ได้ เขาก็สิลงไปแหละ แม่นหยังนี่ แล่นไปอยู่นี่นี่ บ่แม่นนะ ตุงูหั้นนะ
ปลาเมื่อกี้เอามาอยู่โน่นแล้ว
<laughs> นี่ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มันสิได้จักโตเนาะ
ไปซะเถอะนะ มันนัวเนี่ย อู้ จ่าสู้เลย
นี่ ตอนนี้กำลังสิลงไปแล้ว
แต่ถ้าปลาเอามาอยู่นี่เนี่ย ดิ อ๋อ โน่ ไป ปลาบ่มาเถอะ ปลาในอยู่ลงนี่
เฮ้ย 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 ไปอยู่บ่
นี่ บรรยากาศอยู่สวนเนาะ นี่เฮ็ดหนองปลาไว้นะนี่ จะคอหนองปลาในคนนี้แหละ <laughs> มันจะมีตัวใหญ่และตัวน้อยก็ถามเบิ่งนำเขาเนาะ ถามเบิ่งนำกัน มันสิได้อยู่บ่ตัวใหญ่นี่ นี่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิได้ปลากินแล้วเด้อโอ้อยู่นี่มีตัวใหญ่ออกมานี่พ่อเสี่ยวเฮ็ดไว้แม่ เดี๋ยวปลาก็แล่นหนีหมดแหละถ้าจะหนีนี่ <laughs> นี่ ตอนนี้ก็กำลังเข้าไป โอเค
ไปแล้วเน่าตายแล้ว
แรกก็จะแล่เด้อ
ไปเท่าไหร่
ไปซื่อๆ แล้วโค้งเข้าพุ้น
เล่นนอนตายเน่าตายแล้ว เน่าตายแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
นี่ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ มันสิได้อยู่บ่ ตุปลา เอาตุ้น มีแต่ตุ้นน้อยนี่บ่ถืกอ่ะ <laughs> ตุ้นใหญ่บ่มีนี่
โอ้ย มึงก็เบิ่งเอา
<laughs> เอามา ม้วนนี่นี่บ่เหนียวนะ
บ่ต้องดึงเทื่อ มองพันอยู่ไป
นี่ โอ้ นี่ อันจะเป็นอยู่สวนเนาะ แล้วเขาเจ้ามาอยู่นี่ดงแล้วก็จดหนองปลาไว้จ้ะนี่เนาะ ขุดหนองปลาแล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำห้วยเด้อ อันนี้น้ำห้วยน้ำทาเนาะ โอ้ เสี่ยวอูโรเจ้าจะจับไว้ใส่อยู่นี่ไว้ดีแล้วนี่ อยู่นี่บ่ก็กว่านี่ หม้อน่ะก็บ่ยาวนี่ โอ้ย มาทางนี้ มาทางนี้ ไม่ใส่ทางนี้ โอ้
โอ้ จะแล้วเอ้ย ไป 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 พวกเขานี่
โอ้
จะเลยจะนำบ่ได้ปลาก็ได้จะเลยแหละเนี่ย เมื่อเว้ย บ่ จุดก็ให้จะนี่บ่ได้กินแหละ
บ่ได้กินจะได้ตายตัวนึงนี่
โอ้ย บ่ได้กินแล้ว เจ้าสุคนนี่เบอร์นี่ เดี๋ยวจิเฮ็ดวิธีของเฮา เบอร์ 1 บ่ได้ก็
อย่ามาเอาเจ้าก็
ค่อยๆ ค่อยๆ ไป บ่ต้องไปไว
แต่ละเทื่อละโจ้นี่ดึงป้ามาเลย มากี้เข้านี่เนี่ย มากี้เฮานี่มีดึงใส่นี่ อันนี้นี่ ใส่เฮาก็บ่เท่านี่ ไปเด้อไปนี่ อยากกินไว้สู้
นี่ เดี๋ยวใส่วิธีของไผของมันเบิ่ง
มันย่านได้ตัวใหญ่ มันย่านได้ตัวใหญ่ นี่
นี่ ดูออกไปแล้วนี่
กูเคยมาลักไล่เทื่อแล้วนะ กูพูดนะ
เพชรข้าน่าจะตายจะแล้ว มาจ้าจ้า เพชรข้า เพชรข้า เพชรข้านะ อาชี มาจ้าแหละ
โอ้ เจ้าเพชรข้ามา
จูเกลาโล เกลาโล น้อยเกลา มาทางนี้ แล้วก็เจ้าก็ไปอยู่พุ้นแล้วก็ยักขึ้นมาจานี้ ดึงไปบ่ได้กี่ได้
เออ
เมื่อกี้บ่ดูนี่นะปลาอยู่นี่เข้ามาบ่ทันแล้วเนาะผมมาซับปลาว่าก็ปลาก็มาเมื่อเนาะมาเข้าอยู่นี่เมื่อเนาะ
นั่นละ
บานัวก็บานัวมีวิธี <laughs> ถ้าเบิ่งนะกัน มันสิได้อยู่บ่
นั่นแหละ
<laughs> เนี่ย ได้แล้ว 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 นี่ ถือตัวหนึ่งแล้วนะ ไปจับเบิ่งหน่อย เดี๋ยวมองขาได้ตัวใหญ่นี่ <laughs> บ่มักก็ได้นะ <laughs>
บ่แม่นติ
แม่นเอา บ่ออกก็กินเถอะนะ มันออกแล้วนะ ได้
ออก ออก จะได้ บ่ต้องปลาเข้ามากินนี้
ไผว่าจิมา อยู่เทิงก็มีเอา
มาแล้ว
บ่เป็นหยัง ยักเข้ามาตอนนี้นะ เอามอนยักเข้ามา ไปอยู่พุ้นแล้วก็ได้แล้ว มาเอาอยู่นี่ ไปบ่ได้เนาะ จะได้ <laughs> บ่ได้ออกมาทางนี้นี่
นี่
มันมีอยู่ได้
มีอยู่นะ มีอยู่นะ
มีปล่อยไปจ้ะนี่ บ่แลนี่ บ่ถือนะ มอน เอายัก บ่ต้องเข้าอยู่นี่นะ บ่เสี่ยว
เข้าให้ปลานี่ไปนี่ โอ้
บ่ได้ บ่ได้ มาทางนี้ เอามอนนี่มา ยักมาทางนี้นะ <laughs> ไปเจ้าสองคนนี่คือไปทางพุ้นแล้วก็ บ่ให้ออกไปทางนี้ โอ้ ปลานี่ <laughs> มันยักมาทางนี้
แล้วมาจับไอ้ไหน
จับก็ได้ ถืออันนี้ก็ได้ โอ้ <laughs> บางเทื่อมันจะออกไปทางนี้นะ เออ ค่อยๆ ยัก ยัก บ่ต้องดึงมองขึ้นเอา ขึ้นนะ เฮ็ดจั่งนี้นะ ไปจั่งนี้นะ ว่า เออ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด จิกิเปียวปะคากาเคเต โอโม โมเคเตบิกิเปียว โอโตคาโดอะ คิกุตะเบะ คิกุเบะมาจอมา
เฮ้ย คิดแล้ว
เออ นี่มาแล้ว ได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวหน่อยก็เอาหมด เดี๋ยวบ่ได้
เอาบ่ส่ำนี้
ส่ำนี้บ่ นี่บ่มีก็อยู่นี่ <laughs> มีอ่ะ
แล้วแต่เจ้า
เอาท่องเฮาเมื่อกี้มา เอามาที่ไหนล่ะ ที่ห้ามเดี๋ยวเอาไปหั่น แล้วก็เอาท่องมา
โอ้ เกี่ยวกับไปใส่ผู้เดียวนี่
<laughs> บ่มีแล้วบาด
โอ้ ไปใส่กับลูกนี่
อ๋อ เพราะว่าขี้เฮาก็ใส่กันนู่
ใส่หมดแล้วนะบาดนี้
มันก็ต้องใส่หมดแล้ว
<laughs> หามึงเอ้ย กูเอามาใส่กับหนู
โอ้ ไผว่าขี้เฮาใส่กันหนู
มาใส่นี่บ่กินเลย
ปุนไว้ทื่อนาซื่อๆ นะ บ่ให้เห็นเล็กอย่างนี้นะ มันเห็น
บ่แม่นเลย
กินก็กิน กินอยู่
บ่มีขี้ห้ำนี่บ่เข้านะ
เอาขี้ดินปกก็ได้นะ เอาขี้ดินปกก็ได้
แต่แล้วประจำแคมป์ตี้อยู่เพิ่นทุ่งทางพุ่น
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ให้แล้วเราก็จิลงไปละจิลงไปสวยละ เอาถ่ายวิดีโอหน่อยนึงก่อน
นี่ปลาอยู่ในแหละบ่ได้ออกมาเนี่ย
เออ
นี่
เออ บ่ต้องดึงขึ้นได้หมู่นี่บ่ต้องเอาขึ้นอยู่เทิงได้ดึงคอไป มันก็บ่ไปละ
โอ้เขาหดแคมบ่ได้อยู่นี่หญ้าไร่นี้
ได้แล้วฉันนี่จะเอาก็
เออเข้าไปในไล่เอา
บ่ต่อขลาย
เข้าไล่บ่ได้แล้ว
บ่ได้ก็บ่ต่อขลาย ได้ก็บ่ต่อเข้า
บ่ได้บ่ได้จานี่เอาเขามาติดๆน่ะ ให้มันจังเลยถือก็ถือโอ้แม่นี่จัดอันนี้บ่ได้ นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเนาะอ๋อตัวนี้ หนาวสุดเลย นี่ นี่ได้สันไดอ่ะ โอ้ นี่ปันไม้เนาะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่สุดอยู่นี่มื้อนี้ได้นี่ โอ้หนาวสุดเลยนี่ ตัวน้อยนี่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้วันนี้ก็สั่นเถอะ จากนี้ก็สั่นแท้สัก นี่ เร็ว นี่ นี่ โอ้มันนี่มัน สุดๆ มันสุดๆเลย นี่ใส่หนองปลานี่เนาะ โอ้ยนี่ตัว ใหญ่ออกมาหลายสุด น้อยเนาะตัวใหญ่บ่มีเนาะมีแต่สามตัวนี่
ตัวใหญ่จะเขาบ่ให้จ้านะ
แต่ตัวใหญ่จะคอบ่นี่
เฮ้ยไปมาตัวใหญ่จะเขาบ่ให้จ้า
นี่ โอเคพี่น้อง โอ้ย นี่ ตอนนี้ก็โฮมาแต่แล้วเนาะมาเบิ่ง
ไปจ้าเลย
น้องเนี่ยเลียป้าเนี่ยเลียนี่
เฮ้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  เฮ้เฮ้จะได้กี่เสีย
หมอลำลาบ
เอออันนี้ลาบเต้
เสียเสียว่า เลียป้าเนี่ยจะนี่เลียเนี่ยมันน่าจะได้ก็กินไหนนี่
อ๋อ อันนี้ดูอันนี้ปลาออกเบิ่งนี่เป็นยัง
แกง
แกงเนี่ยนะ โอ้
เอาตักใส่ถ้วยได้ไหม
อืม
โอ้ยในปืนอ่ะเดี๋ยวกินในปืนเองนอนเด้ เธอในปืนมันน่ะปืนมันยังล่ะ
นี่
เอาละ
อ๋อคั่วก็ประมาณนี้เนาะคั่วอยู่นี่เนาะของบริษัทนะพี่น้อง
你现在新装了不就？
มันนอน
อันนี้นี่ ไอ้น้องเฮามาแต่กินอยู่นี่เนาะ มื้อนี้ <laughs>
ขั้วติเมียเชื่อขั้ว กินอันขั้ว เมียเจ้ากินอันขั้วติ
เบิ้ลทับกินนักกันเด้อทุกคนเนาะ
โอ้คุณไปกินกับเขา
ทุกคนตอนนี้ก็ กำลังกินเนาะ ไม่เท่าก็ถ่ายแล้วแล้ว เอาบวกเขาเลยเอาถ่ายนี่
เจ้าเรา
เจ้าเหลืองา做งากูไป做在木开，木开做在งาสจำ เอาหมด做在ไหนไหนเทจ้า
จะได้
เดี๋ยวเจ๊จ้างให้
做在ไหน
มาเด้อทุกคนกินข้าวน้องมื้อนี้ก่อนกินข้าวสามัคคีแล้วมื้อนี้
จะไม่รู้
ขอเนี่ย
บันน้อยเนี่ยจะนี่โอ้โห
เออแต่วันนี้ให้เข้มนะ
ผมมือลายเหรอเฮ้ยเนี่ย
นั่น
ผมจ้าให้มาเรื่องทุกคน
เก่งสิ
บูบูเตียแม่เนาะ
เสร็จหลาย
เสร็จปะไป
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อถ่ายมา
ได้ป่ะ
มา
โอ้ย
เออใช่ไหม
เข้าจุดนี้อีกหนึ่ง
จะกิน
มันดูแค่นี้เนี่ย เหลือจุกเลย
ไอ้เที่ยวกันอะไรเที่ยว บีน้ำที่ไม่ลอยมาบน เรือพวกเขาในเลย
ถ้าบอกว่าตัวก้ามาเลยจะเดินไม่ดูมาสู่
ไม่เคยอย่างนี้จ้ะถ้าชอบตัวเที่ยว
อ๋อมีอยู่ดีดูจะแล่แล้วอยู่พวกนี้
มากกะแต่
โอ้โห บ่เห็น
ฮัลโหลก็เปิดมัน
โอ้ตัวนี้มี
เปิด
มีอะไรที่นี่
เปิดกันนะ
มีโอ้นี่
มันช่วงมันจะมาหา
เฮ้ย
เออก็จะ
ชุดจดยาดาเจ้าปุ่นเนี่ย
เอาไปตอนจบ
บอกว่าอยากตายแล้ว
ก็
เจ้าเลย งาอยู่เกิดละเธอสะ
อยู่คน
บูบูเตียไม่ได้เดี๋ยวเนี่ย
ตัดตัวเอา
ถ้าเจ้าของมันเดี๋ยวเห็นเจ้าของมัน
อืม